สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงินแฟมิลี่ค่ะ มาดูน้องภูเล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำเล่นโคลน เฮ้ยเฮ้ยภูชอบมาก อ่ะเล่นโคลนไปเลยสิครับ โอ้โห ตัวแดงหมดแล้วน้องภู ตัวแดงหมดแล้ว <laughs> อ่าคุณแม่ใบเฟิร์นอร่อย เฟิร์นต้นอีหยังนี่
ต้นต้นข้าง
ฮะ
โอ้ ต้นอะไรรู้ต้นต้นกระพู
ต้นกระหุง
ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะ
ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> อู้อาบน้ำ เย็นสบายเลยอู้ตัวดำมากๆเลย
ฮะฮะ โอ้ย ฮะ ไม่ได้ฮะฮะ
ดูน้องภูสนุก น้องภูกำลังสนุกอยู่นะคะ <laughs>
ฮะ
ไปให้น้องภูไปคลุกดิน คุณแม่เฟิร์นอร่อยอร่อย กินอย่างอร่อยอร่อยเลย ส่วนน้องภูก็เล่นแบบสนุกเลย <laughs> เล่นอย่างสนุกเลย อ้าวอ้าวอ้าว ไปไปคลุกดินไป ให้แม่เฟิร์นไปคลุกดิน ให้น้องภูไปคลุกดิน <laughs> โอ้อาบน้ำ อาบน้ำสบายเลย อ่ะเล่นเล่นรถเร็วเล่นรถน้อง เออโอ้โหโอ้รถจะพังรถจะพัง <laughs> ภูเงินอยากขี่รถแล้ว ภูเงินอยากขี่รถน้องอังกูลแล้ว พี่อังกูลแล้ว ไปไหนละ พาออกเดิน อ่าน้องภูทำไมไม่เล่นดินวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่คลุกดินเลย อุ้ยลูกถอยลูกถอยลูก พี่น้อยนี่ ตัวน้อยก็จริงเด้นี่แรงไม่น้อยแล้วนี่ โอ้โหทำอะไร อะไรติดคอ ดูสองแม่ลูกเดิน <laughs> แม่ก็เริ่มเดินไม่ถนัดหรอก น้องภูไม่ยอมแบบว่าออกเดินก่อนนะคะ รอไปพร้อมคุณแม่ นั่นไง คุณแม่เดินก็ถอยหลัง
น้ำไปแล้ว น้ำไปแล้ว
ทำไมอังกุลไม่ใส่รองเท้า เฮ้อเฮ้อไปไหนไปไหนไปไหนกัน สถานที่กว้างขวาง <laughs> ไปไหนกันครับสองแม่ลูก ครูเห็นแม่กินอะไรก็กินตาม แน่แน่แน่ไปทำอะไรนะ เริ่มสำรวจแล้ว <laughs> ดุกดุยดุกดุย วิ่งอย่างเดียวเลย เข้าไหมเข้าไปในคอกไหมน้องภู <laughs> เขาออกเดินเขาออกเดินนะคะ พาน้องภูออกกำลังกาย จะได้แข็งแรง ซ้อมไว้เผื่อได้เดินกลับบ้าน ใช่ไหมภู ซ้อมไว้นะภูเงิน เผื่อได้เดินกลับบ้าน อ่าคุณแม่ก็เดินไม่ถนัด เพราะว่าติดลูก น้องภูก็ได้ประมาณสองเดือน สองเดือนแล้วนะคะ <laughs> คุณแม่เดินบ่ถนัดเลย ติดลูก ติดลูกชาย เออแม่เฟิร์นเหมือนท้องอยู่เลย เหมือนกำลังตั้งท้องอีก แต่ไม่ใช่นะคะ ท้องว่าง ท้องว่างค่ะตอนนี้ เดี๋ยวรอให้น้องภูได้สักสองสามปีก่อน สองสามสี่ปี ค่อยว่ากันใหม่ อ้าวอ้าวสะดุดอะไร เหยียบน้ำหรือเปล่านะ แหมเดินออกหน้าคุณแม่เลยเนาะ หางชี้ด้วย <laughs> อุ้ยหางทำไมเป็นสีน้ำตาลแบบนั้นน้องภู น้องภูหางสีน้ำตาลใช่ไหม <laughs> มีชุดโกโกวาไหม โกโกวาให้กับน้องภูใส่บอก น้องภูใส่ชุดโกโกวาหรือเปล่านี่ <laughs> แหมหางน้องภูน่ารักมากเลย ออกสีน้ำตาลเมื่อโดนแสงแดด น้ำตาลอ่อนๆนะแหมเดินออกหน้าคุณแม่เลยไม่กลัวเลยเนาะ ไม่กลัวเลย เริ่มเก่งแล้ว เก่งห้านาที <laughs> เก่งห้านาที
เพราะว่า คนมาบ่อย
ดูคุณแม่เขาจะทำยังไง <laughs> มุดแล้วมุดแล้ว เฮ้ยภูธนาคารน้ำ <laughs> ภูเป็นอะไรกับธนาคารน้ำ เดี๋ยวแม่ไม่รอนะภู ลีลาเดี๋ยวแม่ไม่รอนะ พาออกเดินกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสาย เดินบ้างวิ่งบ้างนะภูเนาะ ตามภาษาเด็กน้อย <laughs> ได้ออกเดินออกวิ่งเล่นก็ร่าเริงนะคะเขาน้อยก็ร่าเริง อยู่กับที่ก็ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก ต้องเอาเขาออกเดินบ้างนะคะ เดินวันละนิดจิตแจ่มใสใช่ไหมน้องภู พอได้กระสับกระส่ายได้วิ่งเล่น ตอกแตกตอกแตก <laughs> ตอกแตกตอกแตก คุณแม่นี่เดินไม่แบบไม่ถนัดเลยนะคะ เพราะว่าน้องภู <laughs> น้องภูอ่อนอัวมาก <laughs> จะเดินออกหน้าแม่ก็ไม่เดิน ยังมีการเดินอยู่ใต้ขาแม่ โอ้แม่จะกินหัวแล้วเนี่ย <laughs> แม่จะสะดุดล้มแล้วภู ป้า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  <laughs> มี จับมือลูก
คุณแม่สั่งสอนให้
คุณแม่บอกว่า ภู เดินไปข้างหน้าก่อนภูแม่จะสะดุดล้มแล้วเนี่ย <laughs> แม่จะสะดุดล้ม
คุณแม่ต้องสั่งสอนให้รู้ว่าอย่าดื้อ
อ๋อคุณแม่สอนให้อย่าดื้อใช่ไหม คุณแม่จะสะดุดล้ม เพราะว่า <laughs> ติดน้องภูนะคะ <laughs> <laughs> ไอ้เจ้าภู ไอ้เจ้าภูเงิน ดื้อนักใช่ไหมล่ะโดนแม่เลยจับงวงเลย <laughs> เอาถูถูคุณแม่แล้วเออไอหมูน้อย จะเป็นหมูหรือจะเป็นหมานี่ <laughs> น้องภูไม่ต้องเป็นช้างหรอก <laughs> ดี น้องภูมีแบบว่าสัญลักษณ์ด้วยข้างๆแก้ม <laughs> มีสัญลักษณ์ด้วย ขาวๆ อยู่ตรงที่เป็นขมับเลยนะคะ ตรงที่น้ำมันแบบ ถ้าโตขึ้นมาถ้าไอ้มันจะเป็นเหมือนน้ำมันออกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นขาวๆ สัญลักษณ์ไม่ใช่อะไรนะคะ แผลเป็น เนาะ แผลเป็นเนี่ยเนาะ เป็นแผลเป็น
ถูมาโดนโดน
ว่าน้องภูถูเสา แล้วก็เป็นแผล ถูเสาแล้วเป็นแผล ก็เลยเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนหน้าด่างเนาะ <laughs> คน ถ้าเป็นคนก็คงจะหน้าด่างแหละ ไอหมูน้อย หางน้องภูนี่สวยเนาะ หรือว่าหางช้างจะเป็นสีน้ำตาลทุกเชือกเลยเกิดใหม่
มันเล็กอยู่
ฮะ
มันตัวเล็กมันดูไม่รู้หรอก
ใช่ไหม หางสีน้ำตาลแบบอ่อนๆนุ่มๆ โดดนานไปก็จะแข็งละ ใช่ไหมภู ใช่ไหมครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ